เดี๋ยวเราจะกินอะไรดีนะ มีอะไรแนะนำไหมครับ
ข้าวผัดหมูยอกุนเชียงไหมคะ
อืมน่าสนใจเนอะเออเออเออแล้วก็ เอาตำมะม่วงก่อนแล้วกันเนาะ
ได้ค่ะ
แซ่บๆหน่อย แล้วก็เอา เอ้าวันนี้มาได้ยังไง
เฮ้ย เอ้ยครูภาพไม่ได้เจอกันตั้งนานเออ
เออไม่ได้เจอกันตั้งนานเลย
โอ้ยมากินข้าวเหรอ
นั่ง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 
อ่ะ
โอ้ยมาร้านอาหารไม่ได้กินข้าวมั้ง
นั่งได้เลยใช่ไหมนั่งได้เลยใช่ไหม อืม
มาจ่ายตลาดอืม
โอ้ ยสั่งเสร็จยัง
ข้าวผัดหมูยอกุนเชียงกินด้วยกันไหม
อ่ะก็ได้ก็ได้
อ่าอ่าอ่า
เออ
ได้ค่ะ
ข้าวผัดหมูยอกุนเชียงสองครับตำมะม่วงแซ่บๆเนอะ หนึ่ง
ตำมะม่วงแซ่บๆอืม
โอเคแค่นี้ก่อนจ้า
ขอบคุณค่ะ
เป็นอะไรหน้าตาซีดเซียวเลยนะเนี่ยอืม
โอ้ยเครียดๆป้าไหนจะเรื่องงานไหนเรื่องสุขภาพเนอะ
อืมป้าว่า
มันเหนื่อยอ่ะ
ป้าว่าซูบลงนะ
จริงว่า
เออผอมลง
มันไม่กล้ากินข้าวเลย
อืม
เดี๋ยวนี้มันแบบ พอกินไปเสร็จปุ๊บอ่ะ
อืม
มันจะไม่กล้ากินต่ออ่ะอืม
มันมันปวดท้องเหรอ
ใช่
ปวดท้องไหม
ปวดท้องอืม
อาการเป็นยังไงอะกดอย่างนี้เจ็บไหมเจ็บไหม
ไม่เท่าไหร่ไม่ได้มากมายอะไรขนาดนั้น
เอาแล้วครูพับถ่ายเป็นยังไงบ้างอะอ่ะกินข้าวกันก่อนกินข้าวกันก่อน อืม ครับ มันจะ
โอ้ยอืม
เอาเป็นอะไรเอากิน
ปวดท้องอ่ะ
อืม ไหวไหม กินอีกนิดนึง
อือหือ
ไม่อาการมันเป็นยังไงหืมันแบบมันมันปวดมันมวนท้องแล้วที่ผ่านมามันรู้สึกว่าท้องอืดท้องเสีย เลอมันไม่ย่อย ประมาณนี้
มันถ้าอาการโดยรวมนะป้ามันปวดมวนท้องนั่นแหละแล้วมันจุกเสียด
อืม
เป็นพักๆบ้างอะและอีกอย่างหนึ่งนะมันมีอาการเหงื่อออกตลอดเวลาด้วย
อืม ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยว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 ฉันลืมถามไปแล้วเธอยังถ่ายท้องไหมไม่ถ่ายแบบแบบท้องเสียอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างอะ
แล้ว อ่ะขอโทษนะถือไหมเนี่ยกินข้าวฉันถามได้ไหม
อุ้ย
อืมว่าแบบ
หืมเดี๋ยวค่อยกินให้เสร็จก่อนแล้วก็อุ้ยป้ากินข้าวไปก่อนนะ
ฉันฉัน ไม่ไม่ไม่เดี๋ยว
กินข้าวก่อน
เดี๋ยวฉันอยากรู้ว่าถ่ายออกมามันสีอะไร
เดี๋ยวก็เดี๋ยวมาโอ้ย
ถ่ายออกมามันสีอะไรเอ้าพระพัด โอ้ย อะไรของเขาเนาะ เสียดายของอร่อยอร่อย ไม่ได้การแล้วไปโรงพยาบาลกันเถอะไปไปลุกลุกไปโรงพยาบาลไปลุกสิลุกลุกโอ้ย
แป๊บหนึ่งป้าแป๊บหนึ่ง จ่ายเงินเขาหรือยังอะ
เออยังเลยเอาเถอะเรียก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 เข้ามาเก็บสตังค์
นั่งก่อนนั่งก่อน เก็บเงินครับ คุณหมอสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
วันนี้คุณพลับ
เอ้าจำได้ด้วย
มีอาการอะไรมาครับ
ปวดท้องครับมันมวนๆท้องแล้วก็รู้สึกว่าแบบ มันจุกเสียดแน่นไปหมดเลยหมอมาเป็นมาประมาณสองสามวันละ เออเออเกือบ
อืม
เกินแล้วล่ะครับเกินละสี่เกือบสี่ห้าวันเลย
อืมแล้วตอนปวดที่บ้านนี่ทำยังไงครับ
ก็น้องสาวอะครับเจ้าปิยนุชเขาก็เอายาเคลือบกระเพาะ มาให้เราทานเนือะเราก็เราทานมาเป็นระยะหนึ่งแล้วครับมันก็ดีขึ้นเราก็เลยไม่ได้หาหมอครับแต่ว่าบางวันมันก็ปวดอีกแล้วก็ช่วงเนี้ยครับมันถ่ายเป็นเหมือนยางมะตอยมีสีเหลืองเข้มๆปนเขียว
อ ม
ด้วยคุณหมอมันก็เลย กลัวครับก็เลยอืม มาหาหมอดีกว่า
หมอว่านะครับน่าจะเป็นโรคกระเพาะอาหารอักเสบ
อืม
แล้วก็มีเลือดออกในเยื่อบุกระเพาะอาหารด้วยนะครับ
โห
แต่ที่สำคัญ เป็นหนักแล้วนะเนี่ย
มันไม่ค่อยมีเวลาครับหมอแล้วมันก็เครียดๆเรื่องงานด้วยมันก็เลยไม่ได้ไปหาหมอครับก็คิดว่าแค่ปวดท้องไม่ได้มีอะไรมากอ่ะ
อืมทำงานจนไม่สนใจสุขภาพแบบนี้ น่าจะมีความเครียดร่วมด้วยนะครับเนี่ย
ครับ
อ่ะเดี๋ยวหมอเล่าเล่าให้ฟังแล้วกันคือสาเหตุของโรคกระเพาะอาหารอักเสบนะครับเกิดได้หลายอย่างเลย อย่างแรก กินยาแก้อักเสบหรือยาแก้ปวดต่อเนื่อง การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
อืม
การสูบบุหรี่ การดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน
โหเกี่ยวด้วยเหรอ
กระเพาะอาหารติดเชื้อรา
ครับ
ไวรัสแบคทีเรียบางชนิดโรคภูมิแพ้ตนเองหรืออื่นๆนะครับ
อืมครับผมชอบกินน้ำอัดลมและกาแฟบ่อยๆครับยิ่งกาแฟเนี่ยอื้อหือหยุดไม่ได้เลยดริปเองทุกวัน
ช่วงนี้นี่ควรงดเลยนะครับ
ครับแล้วโรคกระเพาะอาหารอักเสบกับโรคกระเพาะอาหารเนี่ยมันเป็นโรคเดียวกันไหมครับหมอ
โรคเดียวกันนี่แหละครับ
อ๋อ
คือชื่อเต็มๆของมันนะครับก็คือโรคกระเพาะอาหารอักเสบมันก็เป็นโรคที่เกิดจากการอักเสบบวมแดงของเยื่อบุภายในกระเพาะอาหาร
อือฮึ ครับ
และโรคนี้นะครับก็เป็นได้ทุกวัยและก็ทุกเพศเลย ซึ่งถ้ามีอาการและรักษาหายได้ภายใน หนึ่งถึงสาม สัปดาห์เราก็จะเรียกว่าโรคกระเพาะอาหารอักเสบเฉียบพลัน
ครับ
แต่ถ้ามีอาการเรื้อรังเป็นเป็นหายหายนานเป็นเดือนหรือเป็นปีเราก็จะเรียกว่าโรคกระเพาะอาหารอักเสบเรื้อรัง
อืม
ซึ่งของคนไข้ หมอว่าเป็นแบบเรื้อรังนะครับก็ต้องรีบดูแลรักษาแล้วก็ปรับพฤติกรรมอย่างเร่งด่วนเลยแล้วก็อย่าลืมนะครับต้องดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีนะครับช่วงนี้
ครับหมอคุณหมอขอบคุณมากนะครับ